ารมีกษัตริยาธิราชเจ้าของชาวไทย
วันนี้พม่าเรามาชุดของเราเองนะคะ
ประวัติศาสตร์ได้จารึกเกียรติภูมิแห่งช้างไทย ซึ่งพร้อมแล้วที่จะได้รับการประกาศกล้าจำหลักไว้คู่แผ่นดินสุรินทร์ณ บัดนี้
แต่เขียวใครนั่นน่ะสวยเลย มาแล้วจ้า วันนี้เราใส่เขียวเราเองนะคะ
กองรบลั่นสนั่นฟ้า เมื่อคราปรากฏพิชัยเลิศ เกียรติศักดิ์แห่งช้างไทยในการกอบกู้เอกราชความเป็นไทยจึงได้รับการจารจารึก
ใส่ถุงเท้าด้วยนะคะวันนี้ใส่ถุงเท้าด้วย <laughs> ปกติช้างศึกเราไม่ใส่ถุงเท้า
ลงบนหน้าประวัติศาสตร์ จากมหาวีรกรรมอันยิ่งใหญ่แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรกรรมยุทธหัตถี
หล่อแท้พี่ขวัญนะคะ ใครอะ
ณวันจันทร์เดือนยี่แรม2ค่ำจุลศักราช 954 หรือวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรเสด็จออกประจันศึกกับพระมหาอุปราชา
ไทยมาแววไทยก็มาแววค่ะ
แห่งกรุงหงสาวดี คชยุทธขจรฟ้าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรประทับพระองค์กับเจ้าพระยาชัยานุภาพเป็นหนึ่งเดียวกัน มีชัยเหนือพระมหาอุปราชา
โอ้ควันเยอะจัง
ผู้ทรงช้างพายพัทกร กลางศึกแห่งเกียรติยศ
ดาบงอเลยค่ะ
พระบรมเดชานุ
โอ้ดูพม่าเราแพ้แล้วไปแล้วครับแม่รับพอได้ลูกชายแพ้
แห่งสมเด็จพระนเรศวร ประกาศเกียรติยศปรากฏเล่าในมหาวีรกรรม ยุทธหัตถีด้วยพระราชกฤษฎาภินิหารยิ่งใหญ่ มวลประชาราษฎร์จึงเทิดพระราชสมัญญานาม
วันสุดท้ายแล้วไง
จอมราชัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ส่งรางวัลนักแสดงพม่าเราได้นะคะ
และกาละนั้น ช้างเจ้าพระยาชายานุภาพช้างศึกคู่บัลลังก์
เห็นทหารไหมครับทุกคนทหารหนวดขาว
ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระนเรศวร
ทำท่าด้วยวะหมูทีหลังทำไมไม่บอกคุณย่าดูก็ทำท่าคือแท้ๆได้น่ะ
มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา
<laughs> วันนี้ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ด้วยพระบารมีปกเกล้าแห่งสมเด็จพ่ระนเรศวรมหาราช
แม ร้อย พระเสกร้อยขวัญร้อยเย้ขอบคุณคุณมัสยาค่ะ
ผนึกรวมกับดวงใจ ของเหล่าบรรพชนทหารกล้า
ที่เหมาเด่นแต่ไกลเลยใช่สุดยอดพ่อลูก
อีกทั้ง ช้างเจ้าพระยาปราบหงสา
แคปไปนะ
อิสรภาพจึงกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย
พลทหารเหมาค่ะ ทหารหนวดขาว
และ จะดำรงคงอยู่ไปตราบ
ทหารคนนี้สั่งช้างเองนะใช่ค่ะ
นิจ นิรันดร์
เอ้ย ใส่แมสใส่ไม่ทันฉันลืม
ฉัน ลืมเมื่อวานฉันนั่งฝั่งนู้นฉันไม่ได้เป็นอะไร การหายใจไง
จากวันเวลา
นี
สู่วันเว่ลา
มาแล้วค่ะ
ความเรืองรองฉายฉานตระการฟ้า
สวัสดีนายสีเมืองค่ะพี่ขวัญก็ทำคือเด้อแพ้เดินงวงตกออกไปค่ะ
นับจากอารยธรรมแรกเปล่งปรากฏ กลุ่มปราสาทตาเมืองสถิตเสถียรเหนือชายแดนจังหวัดสุรินทร์เหนือผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย
พี่ขวัญ
ประกาศไว้ซึ่งความเป็นมรดกของชาติ สู่วันเวลาแห่งการก่อร่างสร้างชุมชนของคนและช้าง
พวกเราสวยสวยค่ะใช่เขียวทั้งช้างและควาน
วันเวลาของชาวกุย ผู้สืบสานวิถีภูมิปัญญา
คนดูช่องนี้เยอะมากใช่600 กว่าเลยค่ะ
แห่งคชศาสตร์ชาวกุย
600กว่า
ผู้ตั้งปณิธานในการตอบแทนแผ่นดินเกิดจากรุ่นสู่รุ่น
วันนี้ควานเราเขียวนะคะ
ในทุกสงครามในทุกการเสียสละ เพื่อปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าอริราชศัตรูจะเป็นหงสาอังวะหรือละแวก
วันนี้พี่ขวัญจัดเต็มเบอร์ใช่ค่ะใส่ถุงเท้าด้วยค่ะ
และตำนานอัน่ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน
ใช ช้างสวยงามนะคะขอบคุณพี่ต่ายค่ะ
จึงประกาศฟ้า ในมหาวีรกรรมยุทธหัตถี คชยุทธแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้คงคืนความเป็นเอกราชให้ชาติไทย
แต่ยังไม่ปักบัญชีเอาปักบัญชีค่ ปักบัญชี เอาแสดงจบแล้วปักได้ปักตัวใหญ่ๆได้เลย
ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ใส่ถุงเท้ามาแพ้เลยพี่กวางใช่ไหม
ของบูรพมหากษัตริย์ไทยสถิตฟ้าบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ต่างห่วงใย
ให้กำลังใจพี่ขวัญ 400
และพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ มาสู่ทุกดวงใจไทย
ขอบคุณคุณภูริดาค่ะ เพราะ ดูแลคนป่วยใครกิจพ่อเสกควันหนุ่มนะคะ
ณ บัดนี้ท่ามกลางความเกริกอลังการในงาน มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณสนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้
ถ่ายสวยมากค่ะขอบคุณค่ะพี่องุ่น
จึงได้รับการสืบรังสรรค์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งยังเป็นการเทิดพระเกียรติวีรกรรมแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมทั้งสดุดียกย่องเจ้าพระยาปราบหงสาช้างคู่พระบารมี และช้างไทยทุกๆเชือกทุกๆตัว ในฐานะสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทย ให้ช้างไทยคงอยู่คู่ชาติไทยไปตราบนิจนิรันดร์
หล่อมากพี่ขวัญหล่อมาก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของการแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์มหัศจรรย์งานช้าง